Mu-X ตัว Elegant นะครับนี่สีเงินไอซ์เบิร์กดาวเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สวัสดีครับผมเอกอีซูซุป้ายแดงโปรแรงทุกคันนะครับวันนี้เราจะพามาชม Mu-X ตัว Elegant นะครับนี่สีเงินไอซ์เบิร์กดาวเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นไปเดี๋ยวเราไปชมกัน อ่าอันนี้เป็นด้านหน้านะครับนี่กระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสีรมดำนะครับนี่ ส่วนล้อนะครับคันนี้ก็คือล้อเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับขนาด สอง หก ห้า หกสิบ สิบแปด นะครับยางบิสโตนนะครับนี่จะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถและมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ นี่ เชิญเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับก็จะเป็นสีนี้เลยนะครับนี่แผงข้างบุหนังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็นโนแบ็กนะครับดำเงา สามารถกดพับกระจกมองข้างได้นะครับนี่ พรม หกดี ของ คิว เจ เบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะหนังคูลแม็ก ระบายความร้อนได้ดีเยี่ยม พวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็มี cruise control อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเล่น Android นะครับเก้านิ้วนะครับที่มาจากโรงงานนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay และระบบ Android ได้นะครับนี่ แล้วก็กระจกมองหลังนะครับ ปรับตัดแสงนะครับ ปุ่มนี้เลยนี่คือเปิดเปิดปรับตัดแสงนะครับนี่อันนี้เป็นกล้องนะครับบันทึกด้านหน้านะครับเป็นแบบ Wi-Fi นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับสามารถที่จะดูในมือถือของเราได้เลยนะครับเวลากลางคืนนะครับจะไม่แยงตานะครับเวลาเราขับรถนะครับแสงจะไม่มารบกวนสายตาของเรานะครับไปเดี๋ยวเราไปชม Step Sensor ด้านหลังครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับตัว Elegant เราก็มี Step Sensor ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ นี่ครับเปิดขึ้นเองอัตโนมัตินะครับถ้าเวลาเราเดินเข้าไปหาตัวรถนะครับในระยะที่เซ็นเซอร์จับนะครับประตูท้ายก็จะเปิดเองอัตโนมัตินะครับเวลาเราถอยออกมานะครับเดี๋ยวดูนะครับตอนที่ปิดเองอัตโนมัตินะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาเราเก็บสัมภาระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถอยออกมาปุ๊บประตูท้ายจะปิดเองอัตโนมัติเลยนะครับ นี่เป็นไงครับ ในรุ่น Elegant ของเราก็มีนะครับผมนี่ตัว Step Sensor นะครับ ประตูท้ายอัตโนมัตินะครับ เปิดและปิดเอง เมื่อกี้เราก็พาไปชมกันแล้วนะครับว่า Mu-X Elegant ตัวนี้นะครับ ดาวที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ในโปรโมชั่นนี้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เอกอีซูซุป้ายแดงโปรแรงทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube Facebook และ TikTok นะครับ ไปก่อนนะครับ